สวัสดีครับสำนวนที่จะเรียนวันนี้นะครับเป็นรูปเตบวก仕方がないนะครับสำนวนนี้นะครับเรามีโอกาสที่จะใช้ในชีวิตประจำวันนะครับหวังว่าดูคลิปนี้แล้วใช้ได้นะครับอ่ะคำแปลคือเหลือเกินหนังสือเรียนมักจะเขียนว่ามาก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 อะไรนี้ดังนั้นมีคนที่ใช้ผิดว่าเขานะคะเรียนภาษาญี่ปุ่นเก่งมากมากมากเลยอย่างนี้上手で仕方がないมีคนที่พูดแบบนี้แต่ว่าไม่มีวิธีใช้แบบนี้นะครับวันนี้จะอธิบายก็แปลว่ามาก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 ก็จริงแต่ว่ามีข้อจำกัดด้วยครับ แสดงสภาพว่าความรู้สึกหรือความนึกคิดบางอย่างได้เกิดขึ้นมาเองนะคะโดยที่ตัวเองก็ไม่สามารถควบคุมได้พยายามที่จะคุมไว้แต่ว่าไม่สามารถคุมได้ดังนั้นมักจะแปลว่าอย่างนี้อดจุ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 ดไม่ได้ให้ด้วยเหตุนี้จึงมักจะใช้ในกรณีที่ระดับของความรู้สึกนั้นสูงมากอ่ะสำนวนนี้ใช้กับรูปเตบวก仕方がないอันนี้เรียนตรง N สี่ จำได้ไหมคะ仕方がないแปลว่าช่วยไม่ได้เป็นไปไม่ได้ไม่มีทางใช่ไหมครับแปลตรงๆก็ไม่มี仕方อันนี้คือしますตัดますออกใช่ไหมวิธีทำนะครับไม่มีวิธีแก้ปัญหานี้นะคะไม่มีเลยมันช่วยไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่า仕方がないนะครับตัดがออก仕方ないแบบนี้ก็ได้และคำพูดนะครับคนญี่ปุ่นใช้บ่อยมากしょうがないしょうがないกับ仕方ないนะครับมาต่างกันไหมก็ต่างกันนิดนึงแต่ว่าเหมือนกันก็ได้ครับเป็นคำพูดของ仕方がない仕方ないนะคะสามอันนี้ความหมายเหมือนกันครับはいですがไม่ใช่ว่าใช้ได้ตลอดให้สิ่งที่ใช้กับสำนวนนี้ได้นะครับมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอันนี้ครับมาโดยเฉพาะอารมณ์ความรู้สึกและก็ความต้องการสองอันนี้นะครับมันต้องจำให้ได้ครับให้อันแรกอารมณ์ความรู้สึกนะครับ N สาม に合格したのでเพราะว่าผ่าน N สาม นะครับก็เลย嬉しくて仕方がないですความรู้สึกดีใจนี้นะครับมาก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 เหลือเกินอย่างนี้นะครับอดความรู้สึกดีใจไม่ได้นะครับหรือว่าฉันสอบ N สาม ผ่านแล้วแล้วก็ไปห้างสรรพสินค้านะครับก็แบบอิ่มอิ่มอิ่มมันอดไม่ได้อะมันรู้สึกดีใจมากๆอะไรนี้ความรู้สึกแบบนี้นะครับใช้รูปて仕方がない嬉しくて仕方がないพูดแบบนี้ครับコロナのせいで日本に行けなかったのがですねあこれがประธานですからที่ไม่สามารถไปญี่ปุ่นได้นะครับเพราะโควิดนะครับก็รู้สึกเสียใจเหลือเกินเสียใจมากๆนะครับความรู้สึกเสียใจนี้นะครับมันอดไม่ได้พยายามคิดเรื่องอื่นแต่ก็เออเสียใจเออเสียใจอะเสียใจเสียใจเหลือเกินเสียใจมากๆอดความรู้สึกเสียใจไม่ได้อะไรประมาณนี้อืมสมมติว่า N สาม นะครับผ่านเก้าสิบห้าคะแนนใช่ไหมแต่ว่าฉันนะคะได้แค่เก้าสิบ สิบสี่ คะแนนนะคะเหลือคะแนนเดียวเลยไม่ผ่านโอ้ยเสียใจเหลือเกินเสียใจมากๆ残念で仕方がないอุ้ย残念で仕方がないとかอาจจะเจ็บใจ悔しいเนาะ悔しくて仕方がないพูดแบบนี้ครับอ่าสถานการณ์ที่ใช้สำนวนนี้นะคะสัมผัสทางกายอันนี้ก็ใช้บ่อยนะครับ昨日からตั้งแต่เมื่อวานนะคะ頭が痛いですねปวดหัวรูปて仕方がないปวดหัวมาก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 อ่ะมันอดทนไม่ได้นะครับที่ปวดหัวนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นโดยตัวเองก็ไม่สามารถควบคุมได้ใช่ไหมครับกรณีแบบนี้ก็ใช้ได้ครับก็ปวดหัวไม่ไหวแล้วอะไรเนี่ย頭が痛くて仕方がないหรือว่าエアコンが壊れてしまったのでเพราะว่าแอร์เสียแอร์พังดังนั้นร้อนมากมากมากเลยอ่ะมันร้อนไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยอืมนอกจากนี้ก็เช่นคันかゆいかゆいคันとかอือเบ่งอ่ะอดไม่ได้อะไรเงี้ย臭くて仕方がないเนี่ยมันใช้ได้ไอ้กรณีที่สามนะครับปรากฏทาน <laughs> หาไม่ไงวะสรีระวิทยาหรอครับก็ผมไม่เข้าใจความหมายแต่ว่าไม่หิวข้าวกับหิวน้ำครับอ่าไดเอทのためにเพื่อลดความอ้วนนะครับก็เนื้อตกินแค่ข้าวเช้าเท่านั้นก็เลยหิวข้าวไม่ไหวแล้วนะครับอดหิวข้าวไม่ได้นะครับพยายามคิดเรื่องอื่นแต่ว่าหิวข้าวอย่างเงี้ยเช่น暑いのでเพราะว่าร้อนก็เลย喉が渇きますคือหิวน้ำเนาะ เอ็น ซี ก็喉が渇いて仕方がないหิวน้ำไม่ไหวแล้วอะไรนี้ก็ใช้ได้ค่ะหิวข้าวไม่ไหวとかหิวน้ำไม่ไหวแล้วอะไรเนี้ยรูปて仕方がないลองใช้ดูนะคะอ่ะแล้วก็กรณีที่สำคัญความต้องการของผู้พูดก็ใช้บ่อยให้โมじゅうねんぐらい彼女がいないのでเพราะว่าไม่มีแฟนนะคะประมาณสิบปีแล้วก็เลย彼女が欲しくて仕方がないมันอยากได้แฟนอยากมีแฟนแล้วสักทีอยากมีแฟนไม่ไหวแล้วอดความต้องการนี้นะคะไม่ไหวแล้วโอ้ยอยากได้อยากได้อยากได้อดไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยอืมประมาณนี้はいเช่น日本のテレビ番組を見てからはいテレビ番組คือรายงานทีวีนะคะคำศัพท์ N3 ต้นจำはいหลังจากที่ดูรายงานทีวีของญี่ปุ่นนะครับ日本に行きたくてしょうがないこれอยากไปญี่ปุ่นですねความต้องการนี้นะคะมันอดไม่ไหวนะครับพยายามอดทนแต่ว่ามันอดไม่ไหวอย่างเงี้ยความรู้สึกแบบนี้อ่ะกรณีสุดท้ายนะคะคำกริยาที่แสดงการเกิดขึ้นมาเองอันนี้คือมันมีคำกริยาอยู่แล้วครับเช่น思えますคิดขึ้นมาได้とか泣けますรู้สึกอยากร้องไห้ขึ้นมาแต่ N3 นะคะไม่ค่อยออกเท่าไหร่ครับพวกคำศัพท์นี้นะครับอ่ะแล้วก็気になるนะคะเป็นคำศัพท์สำคัญของ N3 ใช่ไหมครับคำศัพท์นี้ก็気になってしょうがないよく使いますねใช้บ่อยมากอ่ะหลังจากที่คุยกันครั้งแรกเมื่อวานนะคะเมื่อวานคุยกันครั้งแรกเลยหลังจากนั้นฉันนะครับมันรู้สึก気になります気になりますคือติดอยู่ในใจใช่ไหมครับหรือว่าสนใจ มันแบบพยายามไม่คิดเรื่องนั้นแต่ก็คิดขึ้นมาเองนี่นะมันนี่คือความรู้สึก気になりますนะครับ男の子ผู้ชายคนนั้นเลยอย่างนี้นะอืม気になりますนะคะมีความหมายแบบว่าพยายามไม่คิดแต่ก็มันไม่คิดไม่ได้เลยนี้ใช่ไหมดังนั้นこの気になりますกับรูปて仕方がない仕方ないしょうがないนี้นะครับมักจะใช้คู่กันครับเช่นตอนนี้นะครับแปดโมงแล้วประกาศผล JLPT แล้วแต่ตอนนี้นะคะยังอยู่ในระหว่างเข้าแถวเนาะก็เลยดูผลการสอบไม่ได้นะครับมันรู้สึก気になってしょうがないですねもうรู้สึกอยากรู้มากๆนะครับความรู้สึกว่าอยากรู้นี้นะคะมันอดทนไม่ไหวอะไรเงี้ยอืมใช้รูปて仕方がないครับはいですがมีข้อควรระวังครับข้อควรระวังคือหากใช้คำแสดงลักษณะหรือว่าการประเมินค่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะจะกลายเป็นประโยคที่ไม่ธรรมชาติเช่น母は英語が上手で仕方がないแม่นะครับภาษาอังกฤษนะเก่งมาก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 อันนี้นะครับคือบอกลักษณะของแม่ใช่ไหมครับคืออดความรู้สึกเก่งอดเก่งภาษาอังกฤษไม่ไหวหรอก็แปลกใช่ไหมพยายามไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับแต่อดไม่ได้หรอก็ไม่ใช่ก็แปลว่ามากมากมากเหมือนกันแต่ว่าวิธีการใช้ไม่เหมือนกันเข้าใจอยู่ใช่ไหมครับอืมเช่นこの店は料理が安くて仕方がないร้านนี้นะครับอาหารราคาถูกมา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 กอย่างนี้นะอันนี้เป็นประเมินค่านะคะสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาลักษณะก็ได้ร้านนี้นะราคาถูกมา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 กก็พยายามไม่ถูกก็อดไม่ไหวเลยนี่หรอก็มันแปลกๆใช่ไหมครับดังนั้นใช้ไม่ได้ครับเช่นこの服เสื้อตัวนี้นะคะใหญ่มากมากมากนะคะมันก็ใช้ไม่ได้พยายามไม่ใหญ่แต่อดไม่ไหวอะไรนี้ก็แปลกๆนะครับดังนั้นอย่างที่บอกตอนแรกนะครับเขาน่ะพูดภาษาอังกฤษเก่งมากมากมากนะครับใช้ไม่ได้พยายามไม่เก่งแต่ว่าอดไม่ไหวนะใช้ไม่ได้ใช่ไหมครับอืมอ่ะแค่นี้นะครับแต่ว่ามีข้อความระหว่างอีกอันหนึ่งคืออันนี้คือความรู้สึกของผู้พูดเท่านั้นนะครับดังนั้นพูดถึงบุรุษที่สามเช่นพ่อของฉันนะคะอยากไปญี่ปุ่นมาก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 ใช้ไม่ได้หัวเรื่อง topic ต้องเป็น私หรือว่าถ้าพ่อของฉันนะคะอยากไปญี่ปุ่นมากมากก็ได้ข่าวว่าหรือว่าดูเหมือนว่านี่นะต้องใช้แบบนี้ด้วยครับเพราะว่าความต้องการความรู้สึกนะคะอยู่ในใจของผู้พูดใช่ไหมครับอันนี้พวกเราเรียนตั้งแต่ N ห้า อยู่แล้วใช่ไหมครับดังนั้นสำนวนนี้นะคะหัวเรื่อง topic ต้องเป็น私หรือว่าถ้าสัตว์บุรุษที่สามเป็นหัวเรื่อง topic ก็ต้องใช้ได้ข่าวว่าหรือว่าดูเหมือนว่าเขานะครับอยากไปญี่ปุ่นมากๆอะไรอย่างนี้ค่ะอันนี้เป็นข้อควรระวังด้วยนะคะก็ส่วนมากใช้กับอารมณ์ความรู้สึกนะคะมาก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 หรือว่าความต้องการมาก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 ใช่ไหมครับดังนั้นมีโอกาสที่จะใช้บ่อยในชีวิตประจำวัน皆さんลองใช้ดูถ้าใช้บ่อยๆนะคะเดี๋ยวจำได้นะครับอ่ะแล้วก็มีคนที่มาคอมเมนต์ว่าไม่รู้ว่าคอมเมนต์ยังไงดีบอกว่าขอบคุณขอบคุณกลัวเซนเซเบื่อคำว่าขอบคุณนะคะมันไม่รู้ว่าเซนเซตอบยังไงอะไรเงี้ยก็ได้ไม่มีปัญหาแต่ว่าถ้า ได้ก็ลองเขียนประโยคนะคะโดยใช้สำนวนนี้ดูก็ดีนะครับถูกต้องก็ดีแล้วแต่ว่าบางครั้งนะคะอาจจะมีข้อสังเกตด้วยว่าอ่ะถ้าอธิบายอย่างนี้คนไทยเข้าใจว่าอย่างนี้เออแสดงว่าผมต้องปรับตัวอะไรอย่างเนี้ยครับก็เป็นประโยชน์นะครับถ้ามีคนที่กลัวว่าผมนะคะเบื่อคำว่าขอบคุณที่สอนดีอะไรเนี้ยอืมก็ลองสร้างประโยคเนาะอืมแล้วก็ส่งมาดูด้วยค่ะก็ดีนะคะอืมはい、じゃあ終わります。มีคำถามก็เขียนตรงคอมเมนต์ได้นะคะはい、สวัสดีครับさようなら。